สมมุติว่า พี่ทันเนี่ยพูดอะไรสักอย่างที่ไม่เป็นเรื่องจริงเลย
อา
แต่ว่าท่าทางแบบสุขุมน่าเชื่อถือใช้ภาษาสละสลวย
อา อา อา
นั่นคือสิ่งที่ AI ทำไม่ยกตัวอย่างให้คนดูเข้าใจง่าย
อันนี้คือเรื่องจริง <laughs> โอเคแต่ AI มันจะทำให้ดูสิ่งเนี้ยดูน่าเชื่อถือที่สุด
ใช่อย่างในที่นี้เรามีด้านของมนุษย์แล้ว
อืม
เราต้องไปลองฟัง AI กันบ้าง
เฮ้ยคุณจะเชิญแขกรับเชิญพิเศษมาแล้วเหรอ
ใช่ เราต้องมีแขกรับเชิญคนที่ 3
ขอจุดธูปอัญเชิญ
<laughs> เดี๋ยวต้องจุดธูปเหรอ
Chat gpt 4.0 นี้เลยเหรอ
Why it matters คุยข่าวให้เกี่ยวกับคุณ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับสู่ Why It Matters ค่ะวันนี้อยู่กับการ์ตูนและ
ท่านครับ
วันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันคะพี่ทัน
เฮ้ยคุณมาอย่ามาเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าวันนี้เนี่ยโบนัสไม่อยู่เนี่ยมันเป็นเราได้แต่ถ้าอีก100
<laughs> อืม
ปีไม่แน่ว่าถ้าเราไม่อยู่เนี่ยอาจจะมี AI มาแทนเราก็ได้นะตูน
เฮ้ยหรือจริงๆแล้วคือแทนเราทั้งคู่
จริงๆเราสองคนเป็น AI อยู่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้น robot <laughs> มันแยกเรา
<laughs> อ๋อต้องแยกเหรอต้องแยกอ๋อถ้าเป็น
AI กับ robot
AI ต้องพูดยังไงแบบสวัสดีพี่ทัน
เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ AI มันเสียงมันเนียนขึ้นนะ
อ๋อเหรอ
เหมือนสมมติว่าเราคุยกับ Chat gpt อะไรเงี้ย
อ่า
ถ้าเอาง่ายๆสมมติว่าสัก2 ปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ย
อืม
เสียงยังไม่เนียนขนาดนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เวลาแบบ
มันก็จะยังแบบไม่ค่อยมีวรรณยุกต์เท่าไหร่
เออแต่แปลว่ามันพัฒนาแบบตลอดเวลาเลยนะ
อืม
เขาบอกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แบบเราไม่สามารถหยุดยั้งอะไรมันได้แล้วอะ AI เพราะฉะนั้นมาคุยเรื่อง AI กัน
จริงๆก่อนหน้านี้เรื่อง AI มันเป็นประเด็นในหลากหลายวงการอยู่เนาะพี่ทันไม่ว่าจะเป็นศิลปะเนี่ยบ่อย
อืม อืม ตีกันบ่อย
<laughs> แล้วก็เริ่มขยับเข้ามาแบบ วงการการศึกษาหรือชีวิตประจำวันก็ตามแต่ที่เป็นประเด็นล่าสุดน่าจะเป็นวงการวิจัย
ครับ เออคือเคยเห็นคนคุยอยู่แล้วว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนใช้ AI พูดอีกแบบคือ Chat gpt หรือว่า Generative AI อ่ะ
อืมอืมอืม
มาช่วยเขียนงานวิจัยเยอะขึ้นเพราะมันจับโป๊ะกันได้ มันเห็น prompt <laughs> เห็น prompt ในงานวิจัยนี่คือไม่เนียน
อืม
แต่คิดว่าก็มีคนเนียนอีกจำนวนมากที่แบบเวลาตรวจแล้วมองไม่เห็นน่ะ
อืมอืมเหมือนแบบ
อันนี้คือเรื่องหนึ่ง
บางคนเขาบอกว่าวิธีการทำให้เนียนมากขึ้นก็อย่างเช่นให้มันตอบมาก่อนแล้วก็สั่งมันว่าทำให้ภาษาดู
อืม อืม เป็นงานวิจัย
เป็นงานวิจัยหรือทำให้ภาษาดูธรรมชาติกว่านี้ซิหรือบอกว่า
อืม
ช่วยแกล้งเขียนผิดสักหนึ่งจุดซิ
อ๋อ
อย่างเงี้ย เหมือนกับว่าเพื่อให้คนอ่านจับไม่ได้ว่าอุ๊ยอันนี้เป็นคำตอบจาก AI ก็มีมันก็จะมีแท็กติกพวกนี้ค่ะพี่ทัน
คือทั้ง AI ก็ฉลาดและคนที่พร้อมลงไปเนี่ยก็คนมันจะทำอ่ะมันก็ทำได้แหละ
อืม ศรีธนญชัยมาก
ศรีธนญชัยเวอร์เออ
<laughs> ค่ะแต่ล่าสุดก็คือที่มันกลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งค่ะพี่ทันอาจจะค่อนข้างเจาะจงหน่อยคือเป็นเรื่อง
อืม
พอเอา AI มาใช้ปุ๊บ
อืม
แล้วสามารถอ้างอิงมันลงไปได้ด้วย
เป็นซอสหนึ่งอะเหรอ
ถามพี่ทันในฐานะคนที่แบบเรียนโทมาใช่ไหมคะตอนนั้นได้ทำวิจัยไหม
อืม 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 ทำ thesis ปิดเล่มจบ
แล้วตอนอ้างอิงในงานวิจัยของพี่ทันนะคะ
อืม อืม
วิธีการมันคือยังไงเป็นบรรณานุกรมเป็น reference อย่างเงี้ยเขียนยังไง
มันอย่างเราเรียนที่ มหาลัยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วมหาลัยก็จะมีหลักเกณฑ์มาให้แหละว่ามหาลัยนี้ต้องใช้ APA
อาๆ
APA คือ APA style ที่แบบว่า
มันจะมีรูปแบบ
รูปแบบซึ่งเขากำหนดมาเฉพาะแล้วว่าต้องเขียนอ้างอิงแบบนี้
อืม ค่ะ
หรือว่าข้างในข้างบนเป็น citation แบบนี้ข้างล่างเป็น reference แบบนี้ซึ่งมันมีเขาเรียกว่าไงมันมี
อืมๆๆ
guideline มาชัดเจนแล้วแหละ ว่าต้องเขียนยังไงหรือบางคนน่ะเขาก็มีโปรแกรมด้วยนะ
อืม
ที่สามารถแค่พิมพ์ไปตามแล้วเขาจะ
อ๋อคือเราไม่ต้องมาคอยจัดเอง
เรียงลำดับ ความยากคือเราคิดว่าคนที่ทำวิจัยหรือทำ thesis มาน่าเจอปัญหาคือเวลา reference น่ะจะเรียงอะไรก่อนนะ
<chuckles> ฟีลว่าแบบมันจะมีกฎยิบย่อยว่าเอา
ชื่อ
ภาษาอังกฤษอาจจะง่ายอยู่ไหมถ้าภาษาไทยมันยังมียิบย่อยว่า
ใช่
สระเอขึ้นก่อนหรือกอไก่ขึ้นก่อนไปเลยหรืออะไรอย่างงั้นอาๆอืมๆ
อะไรแบบนั้นอันนี้คือ ตัวข้างหลังหนังสือเนาะแต่ตรงข้างล่าง footnote ที่เรากำลัง
ก็มีอีก
foot ก็มีอีกมันก็มี citation ได้หลายรูปแบบแหละซึ่งส่วนใหญ่แล้วอะเวลาเรา ทำวิจัยมามันจะมีพวกวิชาแบบ วิธีวิจัยต่างๆ
อา
ที่จะมีอาจารย์มีครูมาสอนว่าการทำวิจัยมันต้องมีอะไรบ้าง1 2 3 4 5
ค่ะ
แล้วหลักเกณฑ์คือไอ้
อืม
การอ้างอิงหนังสือหรืออ้างอิง paper อ้างอิงอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องมีแหล่งที่มาชัดเจนและเชื่อถือได้
เราอ้างอิงไปทำไมอะอย่างเงี้ย
เพื่อให้ข้อมูลที่เราพูดอ่ะไม่ได้บอกว่าเราไม่ขึ้นเองเว้ย
อา
เราคิดว่าเวลาการทำงานวิจัยอ่ะมันจำเป็นต้องรู้ว่าไอ้ข้อมูลเนี่ยที่เราบอกว่าดีไม่ดีหรือมีใครพูดว่าอะไรมันไม่ได้สิ่งที่เราพูดเองนะแต่มีงานวิจัยที่อ้างอิงมาแล้ว
อืม อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเอามาสร้างความรู้ใหม่อีกที
ใช่ สมมุติว่าเราบอกว่าแก้วน้ำนี้มีลักษณะที่ร้อน100องศา
อืม อา
ก็ต้องอ้างอิงว่าจากงานวิจัยไหนที่บอกว่าไอเนี่ยร้อน100องศา
อา
แปลว่ามันต้องแบบชัดเจนมากแล้ว
อืม
คิดว่าถ้าจำมันได้เวลาเราเขียนตัวอ้างอิงอ่ะ
ๆค่ะ
โหมันต้องไปหาข้อมูลเยอะมากเลยนะต้องไปเปิดห้องสมุด
รู้ยุคเลยนะถ้าเปิดห้องสมุดอะเดี๋ยวนี้เขา
PDF
อาๆเป็นไฟล์กันแล้ว
ไม่ก็ PDF แล้วไม่ห้องสมุดหรือไม่ก็ต้องแบบไปดูงานวิจัยเก่าๆ
ค่ะ
ที่เสร็จก่อนหน้านี้ว่าเขาศึกษาอะไรแล้วเขาไปดูจากอะไรมันต้องแบบนั้นอ่ะ
อืมๆๆ อืม
สูมันก็เป็นอันนึงที่ยากแต่เข้าใจได้ว่ามันต้องทำเพื่อให้งานวิจัยมาดูน่าเชื่อถือแหละ
อืม
ว่าเราไม่ได้แบบมั่วข้อมูลขึ้นมาเองนะอะไรเงี้ย
ที่เห็นมาล่าสุดค่ะคือเริ่มมีการที่เอาข้อมูลมาจาก AI ปุ๊บเขาใส่ reference ให้ด้วยนะไม่ใช่ว่าเอามาแล้วแบบตัดแปะเฉยๆพี่ทัน
เป็น Generative AI ใช่ไหม
ใช่ก็คือเขาจะเขียนสมมุติเวลาเราอ้างอิงท้ายงานวิจัยของเราสมมุติเป็นหนังสือ
ครับ
มันก็จะมีบอกแบบชื่อผู้แต่งชื่อหนังสือสืบค้นวันที่เท่าไหร่
อืม อืม
ตีพิมพ์ปีไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม
AI ก็เช่นกันค่ะคือเขาก็จะเขียนเลยว่าแบบเป็น AI โมเดลชื่ออะไร
สมมติ Chat gpt
<chuckles> ใช่ เวอร์ชันของวันที่เท่าไหร่แล้วก็วงเล็บว่าเป็นแบบ large language model หรือว่าโมเดลภาษาขนาดใหญ่ LLM ถ้าใครเคยได้ยินเนาะแล้วก็แปะลิงก์สมมติเป็น
อืม อืม
Chat gpt ก็จะแปะว่า chat.openai.com/chat
เหมือนแบบ
มันได้ไหมพี่ทันว่ามันได้ไหม
เราบอกว่าเราอ้างอิงจาก Google อะ
<chuckles> แล้วไม่ได้เหรอ
มันก็ไม่ได้หรือเปล่าเราว่าปัญหาหนึ่งคือเวลาเราบอกว่าห้ามอ้างอิงจาก Google หรือ Wikipedia เนี่ย
ค่ะ
เพราะว่า Wikipedia เนี่ยข้อมูลมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอถูกปะเพราะคนมันไปแก้ได้ เพราะฉะนั้นก็อ้างอิงไม่ค่อยได้ คนจะไม่นิยมอ้างอิงกันเลยอาจารย์ก็จะด่าว่าอย่าอ้างอิงใช้
ใช่ๆ
Wikipedia ไม่ดีอะไรเงี้ย
<chuckles>
แต่ AI อ่ะ ตูก็น่าจะรู้ที่ผู้ฟังน่าจะรู้ว่ามันคำตอบบางทีมันก็เปลี่ยนแปลงไปนะ
ไม่เชื่อลองเข้าไปก็ได้ตอนนี้แล้วก็พิมพ์อะไรสักอย่าง
เออ อืม
ถามเรื่องนึง
อืม
แล้วผ่านไปพรุ่งนี้ไปพิมพ์อีกทีนึง
ก็จะเปลี่ยนอีก
มันอาจจะเป็นคนละเรื่องกันแล้ว
เพราะมันอยู่ที่พร้อมมันด้วยอยู่ที่เวลาอัปเดตข้อมูลมันด้วยอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ ก่อนอื่นอยากให้ทุกคนเห็นภาพความสำคัญของการทำวิจัยก่อน
อืม
ก่อนที่เราจะมาถกกันว่าตกลง AI ทำวิจัยได้ไหม
อ้างอิงได้ไหม
อ้างอิงได้ไหมหรือเอามันมาช่วยทำอะไรได้บ้างนะคะถ้าพูดถึงงานวิจัยพี่ทันนึกถึงงานประมาณไหนบ้างแบบไอ้นิยามของคำว่างานวิจัยมันคืออะไรกันแน่
ครับ ครับ มีกระบวนการชัดเจน มีแหล่งข้อมูลชัดเจนอ้างอิงถูกต้องประมาณนี้
หน้าตามันก็อาจจะเป็นได้หลายอย่างเนาะแบบวิจัยยาใหม่หรือแบบ
คร่าวๆอืมอืม
วัคซีนโควิด
อืม
เป็นสิ่งใหม่ที่เราไม่เคยมีมาก่อนหรือแม้แต่การแบบวิจัยเพื่อศึกษาพฤติกรรมมนุษย์เพื่อเอามาใช้ทำอะไรบางอย่างใช่ไหมคะพูดง่ายๆมันคือการสร้างองค์ความรู้ใหม่
อืม อืม อืม
ในขณะที่ AI โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือรูปแบบของ Generative AI ที่เราได้พูดถึงไปค่ะหลักการการทำงานของมันคือการเอา
อืม
ข้อมูลเป็นล้านๆมหาศาลที่มีอยู่แล้วในอดีต
อืม ครับ
มาแบบยำยำยำรวมกัน
อืม
<laughs> แล้วก็นำไปสอน AI หรือที่เขามักจะใช้คำว่า train AI
เอาไป
เหมือนให้เขาเรียนรู้
ป้อนให้มัน
เหมือนสอนเด็กอ่ะ
มาสอนเด็กอ่ะ
เหมือนป้อนข้อมูลเก็บไว้ว่าแบบเก็บอันนี้ไว้นะแล้ววิธีการทำงานคือเขาจะดูว่าเราอ่ะป้อนข้อมูลอะไรเข้าไปแล้วก็จับจากคำเหล่านั้นนะคะไปประมวลผลหลังบ้านว่าถ้าเจอคำเหล่านี้ในคำถามในพร้อมที่เราใส่ไปจะต้องตอบออกมาเป็นคำหรือว่าประโยคว่าอะไร
อืม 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 อืม
ดังนั้นมันเลยเป็นโครงสร้างของ ความน่าจะเป็น
อืม
ไม่ได้แปลว่ามันต้องเป็นข้อมูลที่ถูกเนาะเพราะเราเห็นภาพทำงานมันแล้วว่าแค่เอาคำถามของเราไปจับกับคำตอบอะไรสักอย่างที่มันมีข้อมูลมาก่อน
อืม นึกออก ครับ
ดังนั้นมันอาจจะไม่ได้ถูกเสมอไปและทีนี้ หนักกว่าเดิม <laughs> อันนี้เราไปคุยกับพี่พีพีมาค่ะ
อืมอืม พีพี
คุณภัทรนุธาพรค่ะเป็น Co-Director of MIT Media Lab Advancing Human with AI Research Program หรือก็คือศึกษาหรือทำงานเกี่ยวกับเรื่อง AI โดยเฉพาะเลยเนาะ
อืม
พี่พีพีเขาอธิบายไว้เสริมอีกว่านอกจากการทำงาน ด้วยหลักการของมันเองอะค่ะ
อืม
Gen AI มันยังพัฒนาไปในทางที่แบบ ถามว่าเขาพยายามจะเรียนรู้ข้อมูลใหม่ๆเพื่อให้ข้อมูลมันถูกต้องด้วยไหมก็มีแต่ในขณะเดียวกันมันพัฒนาในแง่ของวิธีการใช้ภาษาด้วย
อืม อืม อืม
เช่น มันไม่ได้พยายามที่จะตอบให้ถูกเท่ากับการพยายามเรียนรู้ว่าตอบยังไงให้ดูน่าเชื่อถือ
อาไม่ค่อยคำนึงถึงปลายทางและความถูกต้องเท่ากับความน่าเชื่อถืออาๆ
สมมุติว่า พี่ทันเนี่ยพูดอะไรสักอย่างที่ไม่เป็นเรื่องจริงเลย
<chuckles> อา
แต่ว่าท่าทางแบบสุขุมน่าเชื่อถือใช้ภาษาสละสลวย
อา อา อา
นั่นคือสิ่งที่ AI ทำไม่ยกตัวอย่างให้คนดูเข้าใจง่าย
อันนี้คือเรื่องจริง <chuckles> โอเคแต่ AI มันจะทำให้ดูสิ่งเนี้ยดูน่าเชื่อถือที่สุด
ใช่
ด้วยวิธีการใช้ภาษาและคำตอบ
ซึ่งกลายเป็นว่าสิ่งที่มันเก่งขึ้นเร็วกว่าการพยายามจะหาคำตอบที่ถูกต้องมันดันไปเก่งในเรื่องแบบทำให้สิ่งที่ผิดฟังดูน่าเชื่อถือได้เก่งขึ้นซะงั้นนะคะคือมันเรียนการฝึกสร้างประโยคให้แบบดูเป็นเหตุเป็นผลดูถูกต้อง
อืม อืม เออๆ เวลาเราหาข้อมูลเวลาเราทำข้อมูลอะไรพวกเนี้ยแล้วเราคุยลองคุยกับแชตดูอะ เออบางทีคำตอบมันผิดนะแต่รูปประโยคมันนี่มันน่าเชื่อถือมากเลยว่ะ
มันเขียนมาอย่างมั่นใจเลยนะแล้วหลังๆยิ่งถึงจะเป็นภาษาไทยอะค่ะเมื่อก่อนมันอาจจะไม่เก่งภาษาไทยมาก
<chuckles> เออๆเดี๋ยวนี้มันเก่งขึ้นแล้ว
กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้มันเก่งถึงขั้นแบบรู้ศัพท์แสลงต่างๆด้วยนะ
อาๆเออ คือคำตอบมึงอะเห็นเลยว่ามันผิดเว้ยแต่
<laughs> ถ้าเป็นฟีลที่เรารู้เราจะรู้ว่ามันผิดเนาะ
การ การเรียงประโยคอะเฮ้ยมัน
ใช่เลย
ก็ตอบแบบน่าเชื่อถือนี่หว่าติ๊กถูกเออๆๆครับ
ติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูก <laughs> นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่มันเก่งขึ้น
อืม
อ่ะก็เลยยิ่งน่ากลัว <laughs> นะคะอ่ะดังนั้น
อื ม
เรามาดูกันว่าแล้วมันเอามาใช้ทำอะไรในงานวิจัยได้ไหมถ้าถามพี่ทันสมมติไม่ได้เจาะจงแค่ Generative AI และไม่ได้เจาะจงแค่การอ้างอิงพี่ทันว่ามันเอามาช่วยเป็นเครื่องมือที่ทำให้งานเสร็จเร็วขึ้นด้วยอะไรได้บ้างคะ
ครับ พูดยากเนาะเรารู้สึกว่า ถ้าเป็นเราเองรู้สึกว่าเราจะไม่เอามาเขียนงานวิจัยเว้ย
ไม่เอามามันมาเขียน
ไม่ได้ แต่ว่าเอามาเป็นเพื่อนช่วยคิดได้
คู่คิดคู่คิด
เช่นจะเรียงประโยคแบบเนี้ยเรียงไงดีนะ นึกออกเปล่า
เหมือนเรารู้และมีความคิดที่ไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่อาจจะให้มันช่วยเรียงนิดนึง
ใช่ๆ ช่วยเรียบเรียงช่วยทำให้ประโยคมันดูสละสลวยขึ้นได้
แต่ห้ามเปลี่ยนข้อมูลฉันนะ
ใช่ๆแต่คิดว่าสิ่งสำคัญคือข้อมูลมันต้องเหมือนเดิมมันต้องไม่บิดเบือนน่ะแต่ว่าเฮ้ยมันดูรูปแบบภาษาได้ไหม
ค่ะ
อันนั้นได้แต่ว่าสิ่งที่สำหรับเราคือน่ากังวลคืออย่าไปให้มันเขียนทั้งหมดอะ ซึ่งมันมีแนวโน้มว่าจะทำดูเหมือนว่ามันเขียนให้เราได้เว้ย ใช่ไหม <chuckles> ที่เราคุยกัน
แล้วมันก็จะตอบอย่างมั่นใจด้วย
ว่าเขียนให้ได้อา
หรือนอกจากนั้นอาจจะเป็นอะไรที่เหมือนเป็นเครื่องมือแบบพื้นฐานมากๆอย่าง
อืม
Google Translate อย่างเงี้ยค่ะถามว่าจริงๆมันคือ AI ไหม
อืม
มันก็ ลักษณะคล้ายๆเนาะพอหลังๆมันไม่ได้แปลทื่อๆแหละ
อืมใช่ๆ
มันยังมีการเอาไปประมวลผลให้ภาษามันสละสลวยขึ้นด้วย
ครับ
ดังนั้น AI ก็เช่นกันค่ะอันนี้พี่พีพีก็เล่าให้เราฟังในแง่ของการนำมาใช้เป็นเครื่องมือบางส่วน
ครับ
อย่างการแบบช่วยแปลภาษาหรือว่าเรียบเรียงประโยคอย่างที่พี่ทันบอกเลย
อืม
แต่ทีนี้ถ้ามาเจาะว่าแล้วมันเอามาอ้างอิงได้ไหม
อืม
ในที่นี้ อ่ะ เราต้องกลับมาดูว่าแล้วเราอ้างอิงในงานวิจัยไปทำไมอย่างที่พี่ทันบอกเลยคือทำให้มันดูน่าเชื่อถือแต่อย่างนึงค่ะก็คือมี
ใช่ อืม
point ที่น่าสนใจคือ เหมือนเป็นการ หาความรับผิดชอบจากผู้สร้างวิจัยนั้น
จริงคือสิ่งที่คุณพูดอะมันไม่ได้ลอยๆป่ะ ประมาณนั้นนะ
อย่างที่เราเห็นตัวอย่างงานวิจัยอะค่ะหลายๆอย่างมันก็มีผลกระทบต่อสังคมเนาะเช่นอะถ้าพูดง่ายๆเลยก็อย่างวัคซีนหรือยาต่างๆอันนี้กระทบชัดเจนหรือแม้แต่จะเป็นงานวิจัยแบบเป็นทฤษฎีทั่วๆไปสุดท้ายมันก็จะกระทบเราในอะไรสักอย่างอยู่ดี
ครับ อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืม
ดังนั้นคุณสมบัติถ้าอะไรสักอย่างจะมาถูกอ้างอิงได้มันก็ควรจะมีคุณสมบัติในการเป็นผู้ประพันธ์หรือเป็น
อืม
author ได้ก่อน
อืม
เป็นผู้เขียนงานวิจัยได้ก่อน
อืมอืม
ดังนั้นเราชวนมาดูกันค่ะว่าวารสารวิจัยหัวดังๆของเมืองนอกเขามอง
อืม
AI เป็น author หรือว่าเป็นผู้ประพันธ์ไหม
ก็เวลาพูดถึงจะมีพวก Nature อ้างอิงกันบ่อยๆอะไรงี้อ่ะครับ
ใช่ ใช่จาก Nature นะคะ Who's the Law ลักษณะนั้นอย่างตัวอย่างที่เราพูดถึงหรือว่าหลายๆที่นะคะก็มีแบบระบุไว้เป็นข้อกำหนดในเว็บไซต์ของเขาเลย
อืม อืม
ว่า ก่อนอื่นเลยคือ author คือคนที่ทำวิจัยอ่ะมันไม่ใช่แค่คนที่เขียนอย่างเดียวอย่างที่พี่ทันบอกว่าเวลาทำงานวิจัยมันต้องมีกระบวนการที่ชัดเจนมีแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือมีการเอามาเรียบเรียงใช่ไหมคะ
อืม อืม
ดังนั้นมันคือคนที่ทำ กระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับ
ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ AI ทำไม่ได้หรือถึงทำได้มันขาดในคำว่าแบบความรับผิดชอบ
อืม
เพราะเวลาที่งานวิจัยหนึ่งออกมาค่ะแล้วสมมติมันเกิดผลกระทบอะไรขึ้นหรือยังไม่เกิดก็ตามสิ่งที่เราจะตามหาเนาะคือตามหาว่า ใครจะต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้
เพราะว่ามันมีผลกระทบต่อสังคมไม่ว่าจะ
ใช่
วิทยาศาสตร์สังคมศาสตร์หรืออะไรก็ตามเพราะมันคือนำเสนอสิ่งใหม่ให้กับสังคมถูกปะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไปโทษ AI ว่าแบบ ฉันไม่ได้ทำ AI ทำต่างหาก
ซึ่งแล้วไงต่อสมมติ AI เป็นคนทำแล้วมันก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรอ่ะใช่ไหม
แล้ว หรือเราจะพูดแบบนั้นหรอก็คงไม่เนาะดังนั้นถ้าโดยสรุปง่ายๆค่ะเหตุผลที่เรานิยามให้
อืมอืมอืม
AI เป็น author หรือว่าผู้ประพันธ์ไม่ได้เพราะว่า ความเป็นผู้ประพันธ์มันมักจะถูกกำหนดด้วย3อย่าง
อืม
อย่างแรกค่ะคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากผู้ประพันธ์ได้หรือจะมีลิขสิทธิ์ได้จะต้องมีความเสถียร
อืม
ซึ่งอย่างที่เราบอกเลยคำตอบของ AI ถ้าคุณถามประโยคเดียวกันในวันนี้กับถามในวันพรุ่งนี้หรือแม้แต่แบบครึ่งชั่วโมงถัดมามันก็อาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะดังนั้นมันจึงไม่สามารถที่จะถูกอ้างอิงได้เพราะมันไม่เสถียรไม่ได้ตอบเหมือนเดิม
อืม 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 ถ้าเป็นคนคือไม่ชัดเจนโลเล แล้วจะ
<chuckles> วันนี้ตอบว่าแบบ2 + 2 ได้4พรุ่งนี้ตอบว่าได้5อย่างเงี้ย
จริงๆมันตอบถูกต้องแหละ2 บวก 2ได้4อันนี้แค่ยกตัวอย่างแต่แค่บางคำตอบที่มันต้องการคำตอบที่มันรายละเอียดลึกซึ้ง
มันลึก มีเป็นคำอธิบาย
เป็นคำอธิบายยาวๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปแน่นอน
ใช่ ใช่
ครับ
ค่ะและข้อที่2ค่ะคือ สิ่งที่ประพันธ์ออกมาเป็นงานวิจัยอ่ะจะต้องมีความเป็นต้นฉบับ
อืม อืม
ในขณะที่การทำงานของ Generative AI มันคือการเอาข้อมูลมหาศาลในอดีตที่มีอยู่แล้ว
อืม
มาดัดแปลงเท่านั้น
นึกออกนึกออก
ดังนั้นถ้าถามมันว่าแบบเอ้ยอันนี้คิดขึ้นมาได้ไงมันก็อาจจะอธิบายในลักษณะของสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วแต่ไม่ได้สร้างอะไรใหม่ได้หรืออธิบาย
อืม
กระบวนการเกิดสิ่งใหม่ได้
อืม
และข้อสุดท้ายค่ะคือมีกฎหมายแหละอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลทื่อๆไปหน่อยแต่ถ้ากฎหมายในปัจจุบันก็คือมันยังระบุอยู่ว่า
อืม
ความเป็นผู้ประพันธ์มันต้องเกิดจากมนุษย์เท่านั้น
ครับ
คำว่ามนุษย์นี่คือแค่คนด้วยนะคะไม่ได้รวมถึงสิ่งมีชีวิตอื่นไม่ว่าจะเป็นแบบ
อืม อืม
น้องหมา
อืม
น้องแมว
อืม
ก็ไม่ได้สามารถที่จะเป็นผู้ประพันธ์ได้
อืม
ดังนั้นยิ่ง AI เนี่ยไม่ได้ถูกนิยามเป็นสิ่งมีชีวิตด้วยซ้ำและไม่ใช่มนุษย์แน่นอนนะคะจึงไม่สามารถจะเป็นเจ้าของบทความงานวิจัยหรือเป็นออเตอร์ได้แน่นอน
อืม อืม คือเหมือน3ข้อนี้เราจะบอกว่า มนุษย์เรากับ AI เนี่ยไม่เหมือนกันยังไงบ้างในเชิงการทำวิจัย
ถูก
ซึ่งสิ่งเหล่าเนี้ย3ข้อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มนุษย์มันควรจะมีเช่นความรับผิดชอบความเป็น ownership
และเป็นคุณสมบัติสำคัญของการเป็นผู้ประพันธ์งานวิจัยหมดเลย
สำคัญ ซึ่ง AI ตอนเนี้ยมันยังมาแทนที่3ข้อนี้ไม่ได้
ใช่
ซึ่งเป็น author ไม่ได้เป็นแบบเป็นผู้เขียนไม่ได้ ครับ
ค่ะดังนั้นด้วยเหตุผลนี้เราจึงไม่สามารถที่จะอ้างอิง
เนาะ
AI ได้เนาะเพราะมันไม่มีคุณสมบัติของการเป็นผู้เขียนตั้งแต่ต้นดังนั้นแล้วเราจะไปเอาเขามาเป็น
นึกออกแล้วเข้าใจแล้ว อ้างอิงทำไม
อ้างอิงทำไมได้อย่างไร
เขาได้ฟังมาข้อแรกที่ตุนเล่าให้ฟังคือข้อแรกคือมันเปลี่ยนไปแหละ สองคือมันรับผิดชอบกับอะไรอ่ะ <chuckles>
<laughs> แล้วเราจะต้องแบบหากับใครเหรอหรือเราจะไปฟ้องบริษัทแบบ
ใช่ไหม ใช่ใช่
OpenAI เหรอก็ ไม่ใช่
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ไหมใช่ไหม
ก็ไม่รู้ <laughs> ได้ไหมต้องลองนะคะ
ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ownership
ก็ไม่มี
ก็ไม่มีอืม
ดังนั้นค่ะก็กลับมาที่ว่าไม่ได้บอกว่าห้ามใช้ AI เนาะแต่การเอามาเป็นผู้เขียนไปเลยหรือเป็นอ้างอิง
อืม อืมณวันนี้
ณวันนี้ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทุกประการเนี่ยคือวารสารวิจัยระดับโลกต่างๆก็ออกมาบอกว่าแบบไม่ยอมรับด้วยเหตุผลตามนี้
อืมอืม อืม
นะคะแต่ทีนี้ถามว่า แล้วที่เราพอจะเห็นกันว่าเอ้ยมันก็เริ่มมีการให้ความรู้ถึงวิธีการ
อืม
อ้างอิง AI เนาะว่าแบบ
เออ
มันทำได้ไหมอะไรเงี้ยบางที่ก็บอกว่าให้แนบพร้อมไว้
โหมันจะยาวมากเลยนะ
<laughs> ใช่ตูดเคยเห็นอยู่ว่าบางที่เขาบอกว่าเอ้ยเอามาอ้างอิงได้แต่ว่าต้องแนบพร้อมไว้ในภาคผนวกอย่างเงี้ย
ซึ่งเวลาเราคุย AI เวลาอยากให้มันตอบดีๆเราจะพร้อมยาวมากเลยนะ
ใช่เพราะว่าไม่งั้นมันจะตอบแบบ
มันจะตอบแบบงงๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้คำตอบที่มันแบบเจาะจงต้องระบายละเอียดแกเป็นคนแบบนี้คิดแบบนี้
งงๆอ่ะ ต้องอธิบายละเอียด
คำนึงสิ่งเหล่านี้ต้องมีสิ่งนี้แล้วตอบมาให้หน่อยมันจะยาวมาก
<laughs> อะจู คือเหมือนสร้าง character เหมือนเขียนนิยายอ่ะ
<laughs> ซึ่งโอเคโอ้ถ้าสมมติอ้างอิงคือฟุตโนตคือเกินมาหนึ่งหน้า ยาวขนาดนั้นก็ดูแปลกๆ
จริง ดังนั้นก็ อาจจะถ้าจากที่คุยกับพี่บีพีมาค่ะว่าแล้วใครล่ะควรที่จะมาเป็นผู้กำหนด
ครับ อืม
บรรทัดฐานว่าแล้วเราใช้ AI ได้ไหมในเมื่อมันก็มีฝั่งคนที่ไม่เห็นด้วยเลย
อืมอืม อืม
กับฝั่งคนที่อ๋อก็ดูจะใช้ได้ก็แค่ใส่พร้อมลงไป
อืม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 
ถ้าอย่างในต่างประเทศมันก็จะมีหน่วยงานของตัวเองใช่ไหมคะแต่ไทยเองก็มีนะคะชื่อย่อๆคือกรรมาธิการ
ครับ
AI แห่งชาติ
เหรอ
ชื่อเต็มคือ กรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางในการควบคุมและส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์
เพิ่งเคยได้ยิน
อ๋อไม่รู้จักเลยใช่ไหมคะพี่ทัน
เออไม่เคยรู้จักมีสิ่งนี้ด้วย
มีแต่อาจจะยังไม่ได้มีบทบาทมาก
ดูจริงจังมาก
เท่าไหร่แต่มีแล้ว
แต่ดู บทบาทแล้วควรจะมีด้วยซ้ำไหมนะในยุคที่แบบ AI แม่งแบบเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่ะ เขาอาจจะศึกษาอยู่ แหละ
ครับ
<laughs> นะคะก็อาจจะต้องเป็นกรรมาธิการที่เป็นหน่วยงานหลักๆเลยที่ประเทศไทยอาจจะฝากความหวังไว้ได้กับประเด็นนี้
อืม อืม
เพราะตอนนี้ก็น่าจะมีแค่หน่วยงานเดียวเนาะที่แบบมีความรับผิดชอบโดยตรง
อืม
นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือทุกวันนี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องงานวิจัยแหละ
อืม
แต่มันมีการสร้างข้อมูลปลอมเต็มไปหมดนู่นนี่นั่น มันก็มีหลากหลายปัญหาตามมา แต่ทีนี้ ด้วยความที่เวลาเราทำข่าวค่ะพี่ทัน
อืม
เราจะมาแบบนั่งพูดกันด้านเดียวไม่ได้เนาะ
อา
อย่างในที่นี้เรามีด้านของมนุษย์แล้ว
อืม
เราต้องไปลองฟัง AI กันบ้าง
เฮ้ยคุณจะเชิญแขกรับเชิญพิเศษมาแล้วเหรอ
ใช่ เราต้องมีแขกรับเชิญคนที่ 3
ขอจุดธูปอัญเชิญ
เดี๋ยวต้องจุดธูปเหรอ
ChatGPT 4.0 นี้เลยเหรอ
ตูนถามคำถามเป็นพร้อมว่าคุณคิดว่าเราอ้างอิง AI ในการทำวิจัยได้ไหม
การอ้างอิง AI ในงานวิจัยขึ้นอยู่กับสถานการณ์รูปแบบการใช้งาน AI และแนวทางของวารสารหรือสถาบันวิชาการที่เกี่ยวข้อง
อาครับ
โดยทั่วไปมีหลักการดังนี้กรณีที่สามารถอ้างอิง AI ใช้
ลุ้น เขาคิดอยู่เขาคิดอยู่
AI เป็นแหล่งข้อมูล หากคุณใช้ AI เพื่อสรุปข้อมูลจากเอกสารหรือแหล่งข้อมูลที่ไม่ได้เข้าถึงได้โดยตรง เช่น AI ช่วยสกัดข้อมูลจากบทความหลายบทความ
อา
คุณสามารถอ้างอิง AI เป็นเครื่องมือหรือกระบวนการที่ใช้ได้
อ้างอิงเป็นกระบวนการ
2. ใช้ AI เพื่อวิเคราะห์ข้อมูล
วิเคราะห์
หาก AI ถูกใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล เช่นการทำ data mining
อา
หรือ machine learning model คุณควรอธิบายว่า AI ถูกใช้ในขั้นตอนไหน
อืม
และอาจอ้างอิงเครื่องมือที่ใช้ เช่น การวิเคราะห์ดำเนินการโดยใช้ Chat gpt OpenAI รุ่น GPT-4 ของ Asana
อืม
อันนี้คล้ายๆกับที่เห็นมา
3. AI เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการวิจัย
อืม
ถ้าคุณใช้ AI เป็นเครื่องมือในการช่วยเขียนโค้ดวิเคราะห์สถิติ หรือสร้างโมเดล คุณสามารถระบุไว้ในส่วนวิธีการวิจัยหรือเครื่องมือที่ใช้ AI ไม่ได้สร้างข้อมูลใหม่ แต่ใช้ข้อมูลที่ถูกฝึกมา
อืม
ดังนั้น ถ้าข้อมูลที่ AI ให้มาไม่มีแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจน ควรตรวจสอบกับแหล่งข้อมูลต้นทางก่อน
เออ
2. AI อาจใช้ข้อมูลผิดพลาด บางครั้ง AI อาจสร้างข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง หรือไม่มีแหล่งที่มาจริง หาก AI ให้ข้อมูลที่ไม่มีหลักฐานสนับสนุน ไม่ควรใช้โดยไม่ตรวจสอบ
อืม
อืม
3.
ครับ
บางวารสารและมหาวิทยาลัยไม่ยอมรับการอ้างอิง AI หลายสถาบันวิจัย เช่น Nature และ IEEE มีแนวทางชัดเจนว่า AI ไม่สามารถเป็นผู้เขียนหรือแหล่งข้อมูลหลักได้
อ่ะ
เพราะมันไม่ได้สร้างองค์ความรู้ใหม่
ประมาณ
โอ้ต้องขอบคุณคุณ
ประมาณนี้
Chat gpt มากที่ต่อสายเข้ามา
ขอบคุณครับ อ่ะจุดธูปเสร็จแล้ว
ในรายการของเราวันนี้ <chuckles>
เฮ้ยแต่ว่าเขาก็รู้ตัวนะ
เออเขาบอกแม้ว่าสำเนียงจะฟังยากนิดหน่อย <chuckles> แต่เขาบอกชัดเจนอยู่ว่า <chuckles>
<laughs> ว่าต้องระวัง
ต้องระวัง
ต้องระวัง
ในการใช้ <chuckles> เขาบอกว่าไม่ได้สร้างข้อมูลใหม่แต่ใช้ข้อมูลที่ถูกฝึกมา
มัน ไม่สร้างข้อมูลใหม่
แล้วก็อีกอันนึงคือบอกว่าอาจให้ข้อมูลที่ผิดพลาดถ้าในข้อความมันจะเขียนอยู่ว่าวงเล็บ
ใช่
hallucination
อืม
เป็น keyword อีกคำหนึ่งที่เราจะเห็นบ่อยเวลาพูดถึง AI
AI ใช่ใช่
คือพูดง่ายๆคือเป็นข้อมูลที่
มันหลอนน่ะ
หลอนขึ้นมาเองอะ
มันหลอนน่ะ
hallucination อะ <chuckles>
เออคือขนาด
นะคะ
AI อ่ะมันยังรู้ตัวเข้าใจว่ามันไม่ได้รู้ตัวหรอกมันก็ไปหาข้อมูลมาจากพวกเว็บไซต์อีกทีนึงแหละ
ใช่ว่าแบบบทความต่างๆเขียนไว้ยังไงนะถึงเรา
<laughs> เขียนว่ายังไงบ้างว่าถึงเขาอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งอันหนึ่งที่น่าสนใจคือ ไอเนี่ยเรากำลังอ้างอิง AI ป่าวะ
เฮ้ย
หรือว่าเรากำลังนี่คือภาวะแบบ
หรือจริงๆแล้วบทของวันนี้เนี่ย
รัก
อ้างอิงมาจาก AI
ทั้งหมด AI นี่กำลังเราพูดถึงการอ้างอิง AI โดยที่ใช้ AI เป็นอ้างอิง
นี่มัน Inception <chuckles>
Inception <laughs> ทั้งหมดนี้เรารู้สึกว่าอ่ะ
เออ ค่ะ
แลกเปลี่ยนกับตูเรารู้สึกว่า วันนี้มันยังมีปัญหาเยอะแหละ
ค่ะ
แต่การ adopt หรือว่าการเอาสิ่งเนี้ยมาใช้เลยอ่ะ
อืม
เราว่า มันจำเป็นต้อง มีการพูดคุยกันมากกว่านี้ก่อนน่ะ
อืม
รู้สึกว่าทุกวงการเลยนะ
ใช่
ไม่ว่าจะวงการ
ไม่อาจจะไม่ใช่แค่ AI อย่างเทคโนโลยีสมัยก่อนตูนว่าต้องมีข้อถกเถียงแบบนี้เหมือนกันแหละเช่น
อืม อืม
ยุคที่อินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทเยอะๆอย่างเงี้ย
อืม
ก็คงจะมีการคุยเหมือนกันว่าต้องใช้มันยังไงใช้มันแค่ไหน
หรือยุคที่เราไม่แน่ใจพวกเราแบบไม่รู้นะคือแบบ Google เข้ามาโรงเรียนปรับตัวยังไงเราคิดว่าก็มีข้อถกเถียงแบบนี้ก่อนแต่คิดว่า
อา จริง
การที่มันยัง
ค่ะ
เทาๆอ่ะไม่รู้จะอยู่กับมันยังไงดีอ่ะมันถือว่ามันจำเป็นต้องมีกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างมาพูดคุยกันอ่ะอย่างเนี้ย
อืม
ว่าใช้อะไรได้บ้างไม่แค่ไหนบ้าง
อืม
จะอ้างอิงควรไหมก่อนหรือคำถามต่อมาคือแล้ว AI กับมนุษย์ต่างกันยังไงก่อนอ่ะ
อืม
คำถามลึกมากกว่าคำถามมันควรไปลึกมากกว่านั้นอ่ะ <laughs> ใช่ไหม
ลองไปให้มากกว่านั้นเพราะเราก็ไม่ได้มาเพื่อ
มากกว่า
judge ไปเลยว่าเอ้ยในวันนี้มันเป็นแบบนี้แต่ในอนาคตมันอาจจะปรับไปในทิศทางไหนได้บ้างที่จะทำให้เกิดผลกระทบในเชิงลบกับสังคมให้น้อยที่สุดเนาะพี่ทัน
ใช่ใช่ ใช่นั่นแหละพอย้อนกลับมางานวิจัยสิ่งสำคัญเวลาพูดถึงงานวิจัยคือ น่าเชื่อถือ
ค่ะ
เอาไปอ้างอิงได้แต่สิ่งที่เราจะเอา AI มาอ้างอิงคำตอบ AI คือคำตอบตัวมันเองว่าอ้างอิงไม่ได้ ใช่ไหม
<chuckles>
ครับก็ใช้กันเราอย่างระวังระวัง
ค่ะ ใช่
ไม่ได้ปฏิเสธเนาะไม่ได้ปฏิเสธว่า AI
มันก็มีประโยชน์
ไม่ดียังไง
เอามาใช้ช่วยได้ในบางส่วน
อ๋อเอ็นหนึ่งที่เราลืมคุยคือรู้สึกว่า
นะคะ
คิดแบบเร็วๆที่ตูนคุยอะเราว่า skill หนึ่งสำคัญสำหรับคนยุคนี้มันคือ AI literacy เปล่าวะ
ความเท่าทันทางปัญญาประดิษฐ์
ความรู้เท่าทันทางปัญญาประดิษฐ์เราชอบมีแบบ media literacy ไปแล้วยุคหนึ่งคนพูดถึงกันมากการเท่าทันสื่อ
อย่าเชื่อข้อมูลปลอมอะไรอย่างนั้น
แต่เนี้ย AI literacy ก็จำเป็นป่ะนะว่า AI มันถูกสร้างมาคำตอบใน
จริง
AI มันคืออะไร อันนี้พูดในบริบทของ Generative AI เนาะ
คือก็ต้องเริ่มตั้งแต่การเข้าใจกระบวนการว่า Generative AI มันเอาข้อมูลออกมาได้ยังไงแบบถ้าเราเข้าใจมันตั้งแต่ต้นก่อนโอเคเราอาจจะรู้เท่าทันมันมากขึ้นว่าควรจะเชื่ออะไรบ้างหรือไม่ควรจะเชื่ออะไรบ้างซึ่งไม่ใช่แค่ในวงการวิจัยแต่รวมถึงแบบ
อืม เพราะ หมดเลย
ชีวิตประจำวันด้วยเนาะพี่ทันค่ะ
คือแบบนี่แหละ ใช้กับมันแล้วดียังไงไม่ดียังไงต้องระวังอะไรบ้างคิดว่ามันจำเป็นต้องคุยกันอีกพอสมควรแหละ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีตรงกลางก็ดีแต่ตอนนี้ตรงกลางมันคำถามใครจะเป็นเจ้าภาพตรงกลางนี่ <laughs> ใช่ไหม
เออ
จุดธูป AI มาคุยกันเหรอ
มัน <laughs> แต่ตุนว่า AI เนี่ยพัฒนาเร็วมาก
อืม
มันอาจจะมีอีกหลายอย่างเปลี่ยนแปลงก็ได้หลังจากที่เราก็คุยกันวันนี้
ใช่ไหมเนี้ย
<laughs> แต่มันก็ต้องมีใครสักคนแหละที่มาเป็นตัวกลางหน่อยในการแบบตั้งโต๊ะคุยกันหน่อยไหมว่าเราจะใช้มันยังไงต่อไปนั่นเองนะคะ
ใช่ เจ้าภาพ อยู่กับมันยังไงครับ
และนี่ก็คือ Why it matter EP ที่เท่าไรแต่คุยเรื่อง
ไม่รู้แล้ว
AI กันนะคะ
<laughs> ครับ
<laughs> ก็ลองกลับไปคิดกันต่อนะคะแล้วเดี๋ยวเราคงได้กลับมาคุยเรื่อง
อืม
AI กันอยู่เรื่อยๆแหละในทุกช่องทางของ The Matter ก็มีพูดถึง AI เรื่อยๆนะคะคือมันเป็นประเด็นที่
ใช่
น่าสนใจเป็นวงการที่ควรจับตามองจริงๆว่าจะพัฒนาไปในทางไหนต่อค่ะ
ครับ ครับ
ก็ติดตาม Why it matters นะคะได้ทางทุกช่องทางของ The Matter แล้วกลับมาพบกันอีกมีเรื่องอะไรที่อยากฟังอยากให้เราเอามาเล่าก็คอมเมนต์ไว้ได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นี่ครับ